พี่อยู่กับไอทีฝั่งนู้นมี jijung ลำพี่บุ๊กโอเค เฮ้ยนี่ใครเนี่ยชื่อแม่คุณคุณวะ
ตอนจบเกมเดี๋ยว jijung แคปหน้า performance มา
เฮ้ยชื่อมันคุณคุณไว้แค่เนี้ย
ใคร
มึงใครวะ คิดแม่งเคยกวนตีนกูในแรงมาไว้แค่น่ะ สัตว์ไปเฮ้ยมาเข้ามาเข้ามาเลยน้องเออสวย ที่ชื่อแม่คุณคุณมากเลยชื่อแม่คุณคุณมากเลย
มันคือใครวะ
ไม่รู้เนี่ยมันมันคุณคุณกูมันมันแบบ มันอยู่ในหัวสมองกูอะ
ผมรู้
จำได้
แยกช่องป่ะพี่หรือไม่ต้อง
อะไรนะ
ต้องแยกช่องคุยกันปะเนี่ย
ไม่ jijung จะมีแผนอะไรหรือเปล่าถ้าเกิด jijung ไม่มีแผนก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดพี่รู้ว่า jijung อยู่ไหนก็พี่เองที่วิ่งไปอ่ะ
ตอนเนี้ยไอ้บัสไอ้บัสกับไอ้ทีอยู่คนละทีมใช่ไหม
กูกับไอ้ทีอยู่ทีมเดียวกัน
ไม่หมายถึงว่าอยู่คนละทีมกับจัง
เออ
เดี๋ยวจบเกมอ่ะให้จังแคปหน้า performance ว่าโดนไอ้บัสยิงเท่าไหร่ โดนไอ้ทียิงเท่าไหร่
โอ้โหทำไมต้องกดขี่กันอย่างนี้อ่ะ
ให้ ซี โอ อยู่ไหนครับเดี๋ยวผมวิ่งไปให้ยิง
ใกล้หรือไม่ใกล้วะ
เฮ้ยมันถ้ายิงมันแค่นี้มันจะไปหนุกอะไรมันต้องมีแบบใครแพ้โดนอะไรหน่อยไหม
ใครแพ้โดนอะไรเนี่ยใครแพ้ข้าวตักมือไหมล่ะ
ไงก็ไปแล้ว
เอ้ยอะไรอ่ะ
เจ๊ตะกิวสักกล่องมาอะไรอย่างเงี้ย
เร็วๆสิมาสิ cbbk อย่ากลัว
พี่บูพี่เป็นไคโลพี่เอามันดิ
โอเค
ไคโลนะอย่าลืมพี่
ไคโลเข้าสิง
พี่โหด
โอ้โห
ไคโลเอาไป
เฮ้ยกูยิงหัวแตก
เฮ้ยเต็มเลยที่ทำมิดไอ้สัตว์มากวนตีนกูเนี่ย เฮ้ยสมองหน่อยเพื่อน สมอง สมองหน่อยครับฟีบน้อง
เกิดอะไรขึ้น
เออคมคมคมน้อง
เรา
เข้ามาแน่ ไอ้บ้าเข้ามาแน่
เรากำลังจะโดน
เฮ้ยโอ้ยเต็มเลย
ไปก่อนพี่
เยี่ยมันมาแล้ว
ได้ยิงไม่โดนเลยว่ะหายละไคโลกู
ให้ผมไปใครอะไรนะ
One enemy remaining.
ไปที่คมน้อง
Spike down.
ไอ้บาสโดน
ไคโลไม่ไหวว่ะไคโลอ่ะ
ไม่เราเรา
ติ๋มนี่เรียกพวงเรียกพวกนะติ๋มเหรอบุ๊ก
สลับฝั่ง
ก็ไปยืนรอกันหมดเลยอ่ะ
มีแผนบ้างมีแผนบ้าง cbbk จะสั่งอะไรไหมสั่งลูกทีมอะไรไหม
มาดิมาพี่กลางอีกรอบดิ ไอ้บาสแต่กูเอง
อะไรอ่ะมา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 
เนี่ยเนี่ยดูดิใครวะเนี่ยคือคนไหนเนี่ย
กูโดน
ยิงไม่โดน Spike down mid. One enemy remaining.
เหรอพี่บุ๊กกับ
บัสตั้งหายไป
สวัสดี
คน
การได้ปะ
แน่รายการได้ปะ
เฮ้ยมีมงมีมีดด้วยเหรอเฮ้ย
ไง
เฮ้ยครบจริง
เฮ้ย ตายแล้วกู
แม่งมีมงมีมีดด้วยป่ะ
มีคนยิงกดให้ด้วยอ่ะ
มีคนยิงกดให้ด้วยเหรอ
เออ
เฮ้ยยิงมัน
ไอ้ทีมึงมามอบดิ
ช็อตช็อต
มามอบดิ
ทีทีช็อตช็อตช็อตมาเต็มกราฟเลยเอลงเอลอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
กลัวจะล้มหนึ่งพัน
มันยิงไม่ได้ครับพี่นิ้วเป็นไรไม่รู้
โอ้โหเจอหน้าซีโอมึงโยนปืนทิ้งเลยเหรอ เกินไปมากอันนี้
เดียวหมดนั้นไป
โอ้โหเกินไปมาก
ไม่ต้องเล็งเลยเมื่อกี้
ยิงกูโคตรโหดคมมาก
มาเซตใหม่เลยพี่บุ๊ค
เออ
มามา
มามามาเอาเอาพี่รอดูอยู่ใครมากกว่าอ่ะ
ทำไมสองคนล่ะ ไปทำอย่างเงี้ย
Cutting their vision.
กูคมมาก
ไอ้บัสพี่กว้าง กูให้นัดเดียวไอ้นัดไอ้บัส
พี่เคพี่
เฮ้ย มีสองตัวเหรอ แข่งไว้ฟีด ฟีดทำพี่ผิดหวังมาก เฮ้ยเฮ้ยลำกดพูดทีมไม่บอกเอาเอาเอามันเอามันเอาดูดิ
ได้เหรอ
เออเออ
ไม่ใช่
Get out of my way.
แล้วพี่บุ๊กมันไปไหนแล้ววะที เข้าเอลองมาปะ
เข้า
Spike down mid.
พี่บุ๊กพี่บุ๊กเข้าเอลองมาเหรอ
อุ้ย
Last player standing.
ท้ายอยู่ไหนเนี่ย
Don't resist.
รอเฮียวิ่งวิ่ง วิ่ง
See nothing.
แล้วทีมงานของเราให้
เฮ้ย โอ้
ทีมงานผมจัดให้
ไอทีมึงก็ไม่ไหวละไอลองอะลงไปพี่เองน้อง
พอรู้ว่ามันมีกรอบกดอันติกระโดดเลยอ่ะ
อาติมันมาพอดีที
ไอทีมึงไม่ไหวเอลองเลยเหรอวะ
อ่าอ่าพี่อ่ะพี่มา
ลงไปพี่เองน้อง
มันมันอาติมันมาพอดี
พี่บุ๊กมาเลย
ไอ้บัตดึงเลยดูดิ
มาเลยมาเลย
เอาดิเลยหน้าลิฟต์เว้ย
Spike down mid.
เทียบกันยักหน้าชี้ทีเดินมาใหญ่เลย
ไอ้นี่รู้ไอ้นี่กูรู้กัน
ที่หายตาหง
One enemy remaining.
เฮ้ย jijung นะ
หลัง
Thrifty.
เฮ้ยอะไรเปล่า
Keep your weapons.
ไอ้เหี้ยมีรอยกันด้วย setup ไวในตำนานไอ้เหี้ย
รู้กันรู้กัน
setup ไวในตำนานไอ้สัตว์ไอ้บัตได้ไม่เมนเหรอ
อะไรอะไรเมนหลงเชื่อ
You want to play? Let's play.
นี่ไง
โอ้โห
Revealing area.
พี่บัสน่ารักจังครับ
โอ้
ไปก่อนหนึ่ง
มึงเดินเข้ามาแล้วเหรอ
พี่ว่าพี่ว่ามันวัดเอใช่ปะ
ใครวัดเออยู่บีหมดเลยเนี่ย
ใช่เหรอยูบีหมดเลยเหรอ
เอ
เอเอเอเต็มเลยเอเต็มเลยที
แล้วนี่ใครเนี่ยดีเอ
เอหมดเลยเอหมดเลย เสยลำเสยลำตัวแยกเอาออฟกำลังไหลๆอยู่ตอนนั้น
ถือว่าฉลาด รู้จักกันมาดี มือด้วย
เฮ้ย
คมคมจัดแบบคมมากแล้วถ้าคมมาก
จับจอเลยจับจอเลยสองนัดหัวแตกจับจอเลยอย่างงี้
บอมเบย์
ไอ้บีตัวเดียวบีอยู่มาร์เก็ตตัวเดียวอู้มีตัวมีตัวเฮเว่นอีกตัวนึง
ไอ้ลำมันหายไปไหนวะไอ้ลำมันนิ่งมากเลยไอ้ลำอะ
อิงอิงจดเลยอิง
เจอลำยังเจอลำยัง
Thirty seconds left.
โดน
One enemy remaining.
เขาทุเรศ
ตัวท้ายนะตัวท้ายนะพี่ว่านะเฮ้ยบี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 
Stealing sight.
วาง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 
ไปรับไปรับ
Ten seconds left. Spike planted.
ชิบหายแล้วตอนนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เอาเราเอาหมดอุ้ยมีหายไปดึกเล็บ
โอ้ยบานแม่ปีจังหวะสอง
เฮ้ยไปมาไม่ได้ตั้งแถบไว้พี่เมย์
โอ้มีแบบคอแฟดเพื่อนด้วยอ่ะ
ไม่มีไม่มีคอไม่มีคอครับ
เสียงพี่เมย์
เฮ้ย
คมมากบอกเลยว่า
บ๊ายบายบ๊ายบาย
น้ำลายยืดอยู่เนี่ยเมื่อกี้เฮียต้องใช้กูโคชิบหายน้ำลายกำลังแบบ
ออกมาเร็วไอ้ช็อต
กำลังแบบย้อยๆเลยเมื่อกี้ คมมากคมมากเฮ้ยทีทีที
เลยเลยเลย
ไอ้ลำมันแหวกเอาเองหรอกพีคช็อตไปเลย
ไอที่มือสั่นเลย
ไอ้ทีมมึง
สองตัวมาเก็ตตัวนั้นลำ
มาเซนศูนย์จุดเจ็ดพี่บัสผมลองเล่นเร็ว
อุ้ย
เฮ้ยเฮีย
แต่น้องนี่มาเข้ามา เอ เอฟ เค ทำไมเนี่ย
ใคร
เราลืมสไปซ์
เอ เอฟ เค พี่ เอ เอฟ เค บุกเข้าเลย
เอฟ เค ล้ำ
thirty seconds left.
ระหว่างซีทีเลย เอ เอฟ เค เนี่ย
ได้เหรอ
เอ เอฟ เค เอ เอฟ เค ไปฆ่าเลยไปฆ่าเลย
ไม่เขาเข้ามายิงนิ่งทำไม
ว่าอยู่ในไซด์บีแน่แต่กูดูทรง
ไม่ใช่ไม่ใช่มัน เอ เอฟ เค อยู่ ซี ที
เรื่อง
มันหลุดเหรอนะ
พี่บาส
กูเริ่มกูเริ่ม
ไม่มีแน่นอน
Last round before the switch.
นี่อ่ะ
มาบีเมน
เลยครับ
มาบีเมน
โอ้โหโอ้โห
โอ้ศูนย์จุดเจ็ด
โอ้ยปวดใจจับจอมาที่ไอทีโอ้โลกหัวใจจะกำเริบไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ยสวยฟีน้อง เฮ้ย
ตัวท้ายตัวท้ายตัวท้าย
ไอ้เหี้ยเราแม่งสะบัดรัวๆเลยอ่ะเฮ้ยมีมงมีมือถูกจุดเฮียโอ้โหไอ้ฟีนไม่ไหวก็ซีโอกู
ไอทีศูนย์จุดเจ็ดแปดร้อยอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยมีมงมีมีดด้วยเหรอ
มีดเลยวะโอ้โหแล้วทำไมหลายคนจังอ่ะบาส
ไม่คือคือพี่แบบให้ให้เขาพาปามงปามี่กันมา
กูแค่บอกว่าไม่มีไม่มีช็อตมันมีดไปอ่ะ
เงียบจัง
Cover going out.
อยู่บนกลางตัวหนึ่ง
ผม
ยิงหนีแล้วใส่แว่นด้วยคนนั้นยิงก็ไม่ได้ยิงก็ไม่ได้ใส่แว่นด้วย
เฮียตัวนี้
ใส่แว่นอีกแล้ว
I'm watching heaven bro I'm watching heaven just care only shot
มา
ลำเว้ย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 ไอ้ลำดึงเว้ยลำดึงเว้ยอุ้ย
เฮ้ย
ยิงไม่ได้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 
One enemy remaining.
ผม
Reloading.
อันนี้ไอ้นี่ยิงได้ละ
อ้อมไปไกลจังเลยอ้อมไกลไป
ไอ้นี่ยิงได้ละไอ้นี่ยิงได้ละไอ้นี่ยิงได้ละ
อันนี้ได้แล้ว
มาดิ
Last player standing.
มีดมีดอ้าว
ก็ไม่เท่าไหร่หรือว่า
นั่นจะวิ่งไปมีดเขาอีกโดยลำมีดคืนโอ้พังไงแล้วทีมกูพังไงแล้ว
We are strong because we are together. Don't forget.
มึงฆ่าอยู่ห้าตัวแทนที่จะเรียกความมั่นใจมึงเอามีดไปมีดเขามึงเอามีดกลับ หายเข้าไปใหญ่เลยคราวนี้ความมั่นใจมึง
แต่กูให้เม็ดเดียวอย่างเก
ให้เม็ดเดียว
ผมผมเลยบุก
ไคโลเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหเหี้ยอะไรยี่สิบ แม่งแมนว่ะสวยเฮ้ยวัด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 
Caught one.
สวยทีที
ทำพี่สองตัว
ไอ้ทีทำไมเมาส์แข็งๆอะน้องโอ้ยทีไม่ไหวใครรับหมอ
Last player standing.
ทำพี่สุดท้าย
ไม่เก่าจะวัด
โอ้ย
Opponent killed. One enemy remaining.
ไอ้ลำไอ้ลำไหวหรือเปล่าไอ้ลำไหวหรือเปล่าว้าวยิงเอายิงเอาหนึ่งสามโคตรคม
คมมาก
คมมากเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เพื่อนมึงช่วยมึง
One enemy remaining.
ผมขอโทษครับผมขอโทษครับ
สวยมาก
เพื่อนมึงช่วยมึงไว้เท่านั้นแหละบาส
ไม่ลำอ่ะ
มาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
โหไอ้ฟีดไอ้ฟีดอยู่มิดลิงมึงทำอะไรอยู่อ่ะเมื่อกี้แม่งกูเห็นเพื่อนกูอยู่โอ้ย
เฮ้ยนี่อยู่เอนี่อยู่เอนี่อยู่เอ
ไฮมิกพี่บุ๊คไฮมิกประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า
โอ้ยโอ้ย
สเปรย์กูสเปรย์ไม่โดนเลย
พี่บุ๊คเอ้ยพี่บุ๊คตายแล้วว่ะ
กูตายแล้ว
โคตรแม่นอ่ะไอ้ทีโคตรแม่นอ่ะ
เพื่อนกูโชว์พลังภายในแล้วเมื่อกี้
ใช่หรอ
เออเพื่อนผมเอาจัดเลยเมื่อกี้
What will it be this time? Get out of my way!
อุ้ยมีคนเยอะช่วยด้วย
เฮ้ยทีมส่งทีมงานไปช่วยแล้ว
ตาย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 
ฮัลโหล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  what's up baby what's up
ไม่เข้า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 
อะไรเนี่ย
โอ้ร้อยหนึ่ง
แกกับพี่มากๆหรอ
โอ้ร้อยหนึ่ง
ไอทีเลยเออยู่กูกำลังจะตาย
เฮ้ยเราดูได้ไงเนี่ย
Spike down mid.
เฮ้ย
ว่าแล้วที
heaven heaven ใกล้
One enemy remaining.
Cage triggered.
ยา
Last player standing.
สุดสุดมากดอกนี้
แล้วมันทำอะไรลงบีเบนอ่ะ
ดอกนี้สุดมากไอทีสุดมาก
เจ็บ bro เจ็บ last guy เจ็บ one hit
ตัวท้ายยูเออะวางวางได้เลยวางได้เลยวางได้เลย
เชื่อเชื่อเชื่อแล้ว
ตัวท้ายยูเอ
thirty seconds left.
เฮ้ยเอ้ยมันเดินไปบีเลยมันเดินไปบีอยู่ช็อตเว้ยเอ้ยนี่เฮ้ยมา market แล้วนะ
ที่หลอกเพื่อนตัวเองอะไรเนี่ย
Planted. Cover going out.
มันมีฐานที่เราจะ
ว้าว my god
ลองเลยเหรอวะ
เดี๋ยวพูดไม่จบเลยเฮียตะกี้
We know more than we did before.
You want to play? Let's play.
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ย มันแม่นว่ะ
มันแม่นว่ะมันแม่น
อยู่กลาง
อุ้ยชิบหายแล้ว
เราเอาใจ
โอ้ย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 
โมเมนต์ล่าสุดอยู่กลาง
อันแน่โอเมล่าสุดกลางโอ้ยโอ้ยโอ้ยทีทีไก่ลำเว้ยทีไก่ลำใครจะมากกว่า
เจ็บแล้วเจ็บแล้วฮิวหน่อยครับเอาไปฮิวหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอยู่ได้ด้วยเหรอทำไงอ่ะ เค โอ ยู ช็อต
Last player standing.
โอ้โหจังหวะเลยแบบ lammysnax
อยู่กลาง
อุ้ยเราจะทะลุ smoke ออกมาจะทะลุ smoke ออกมาแง้มมาแล้วแง้มมาแล้วโอ้โหโดนมืดอีก warp มาอีกโอ้โหตามสูตรเลยอ่ะ
ไม่แตกเลยอะใครอะไม่แตก
เอาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยไม่ติด
เฮ้ย
You rest me bro
แต่คอมมาทีมงาน
ชุบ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 โอ้โหวอลสวยวอลชุบไปทีโอ้โหแม่งกลางสามกลางสามวะคิวโอ้
Standing.
เป็นลิงเป็นลิงสุดท้ายเป็นลิงสุดท้าย
โอ้ย
Team Ace.
ไอ้เหี้ยกลางสี่วาคิวโอ้โหสู้ไงวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยดีไอ้เหี้ยดีมองเก็บเหรียญเว้ยตะกี้
ไอ้ผมกดไม่ติด
Deploying drone.
They will cover. คมอุ้ยคมจังวะ
โอ้โหแท็ก
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนอะเอ้าเอามีเดียวเย้นั่นพี่เบนไอ้สักคนเหลี่ยมเลยเฮ้ยน้อง
Last player standing.
ท็อปมีท็อปมีท็อปมี
โอ้ย
Rain a kill.
โอ้
One enemy remaining.
Out of five.
ไปต่อดีเลย Insane Insane
ไม่ไม่
man
บอกมันด้วยดิแสดงว่ามันไม่แสดงมึงต้องภูมิใจเลยนะเว้ยบัสมันมันไม่ได้ดู stream มึงนะเว้ย
ไม่มันดูกูเว้ยเพราะตอนแรกกูจะไป B main มันเลยมาดักกูไอ้เฮียนี่กูจับไต่แม่งได้แล้วไอ้สัตว์ที่ที่ตอบหน่อยน้อง
Need a drop.
อันแน่เจ็ดโอ้ยโอ้ย
ผมแล้วไม่ได้ยิง
เอาพี่เหรอพี่เล่นหน้าเราโคตรคมเลยกูบอกให้
เอ๊ะ
เอาเดี๋ยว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 ทีทีเออแม่งเลยแม่งเลยแม่งไม่รู้
ที่บีไม่มีใครรู้เลยวะ
มันไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้
เฮ้ยมีโดนเอด้วย
อยู่บีเป้าเฮ้ย
จะเป็นตัว
เอ้ย
สวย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 ไป
เขามีแล้วเขามีแล้ว
ทีจะตายทีน้องทีจะตาย ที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 วันเวหน่อยวันเวหน่อยฟิต
เหลือสี่สิบ
โอ้โหโอ้ย เฮียทีโคตรคมอ่ะหัวไปวะมาด้วย
One enemy remaining. Last player standing.
นี่ล่าสุดมาเก็ต
ไอ้เฮียนี่โคตรโหดไว้ใจได้ อันนี้โหดไว้ใจได้ ว้าเข้าไปในไซส์ หลอกด้วย แน่มีมงมีมืด เออ
อ้าวเฮียละ
เฮียละเฮียละฝ่ายมีคุยแล้วโอ้โห
เราเอาให้โว้ย
ไอ้บัสหมดเวลาของมึงแล้วบัส
อะไรนะ
ออกเลยนี้
ออกเลยเหรอ
เออเอาปืนมาจ่อที่หัวกูแล้ว
โอเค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  เราแป๊บนึงเนี่ยกำลังมันเนี่ย
แต่กูบอกให้บวกมิดจัดวัดไปวางด้วย
ไอ้พี่มันไปไหนอะ
ตาย
บวกนี้ที่คนเขาเอรอมาด้วย
อะไรปะ
บอกให้บวกมิด
อะ
บวกที่มิดเท่านั้นไม่ต้อง skill
อ๋อไม่ skill เหรอ โอเคโอเคโอเค
แต่ไปน้อง
Track them down.
อะไรวะไอ้บัสจะไปแล้วเหรอ
ต้องไปแล้วพี่
ไว้ไว้
เฮ้ย อย่าไปกลัวนะอย่าไปกลัวนะ
ผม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 
อย่าไปกลัวนะ อย่าไปกลัวนะ
ไป
Last player standing.
เอาดิ
เฮ้ย
Spike down mid.
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สวยแล้วสวยแล้ว
เอ๊ะอะไรอย่างงี้ไม่โดน
พี่บัสไปไหน ไปดูแข่งเหรอ
Match point.
โอเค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 
ต้องไปเลยไปเลย
อ๋อโอเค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  เอ่อ
Thank you.
I need to go man I got to go.